Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ เป็นรถเก๋งพรีเมียมคาร์ OPTION ล้นๆเลย ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจาก หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แถมช่วงนี้มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะ ลูกค้าผ่อน เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเพียง สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ปกติดอกเบี้ย สี่จุดเจ็ดเก้า ตอนนี้เหลือ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน OPTION ล้นๆ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า ระดับผู้บริหารใช้งานนะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ฟรีดาวน์ได้ด้วย สนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปลูกค้าค่ะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถเก๋งพรีเมียมคาร์มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกหนึ่งคัน เป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าระดับผู้บริหารใช้งาน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน OPTION ให้มาแบบครบๆเลยนะคะ แถมระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้จากโรงงานนะ รุ่นนี้นะคะ เปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ค่าตัวเหลือเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ หายไปจากป้ายแดงเกือบ เจ็ดแสน ลูกค้าเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และช่วงนี้นะคะ เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีผ่อน เจ็ด ปีเนี่ย ดอกเบี้ยแค่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ เพราะปกติดอกเบี้ยพิเศษ เจ็ด ปีเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ บาทกว่าเกือบ ห้า บาทเลยนะ แต่ตอนนี้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เจ็ด ปี สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจห้ามพลาดเลย รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอนนะ เรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ รับรองว่าได้รถสวยตรงปกไปใช้งานแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ไปทะเบียนนี้เลย หนึ่งขอไข่ทอทงเจ็ดสี่สี่เก้า กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟ daytime ไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้ามาให้ สอง จุดนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิบเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แท็กนัดหมายจากศูนย์โตโยต้าด้านในเนี่ยยังมีติดอยู่นะลูกค้า ได้ไปใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลาง ยางมิชลินขอบ สิบหก นิ้วนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นยางปี ยี่สิบสี่ ใช้งานได้ยาวเลย เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะ ช่วงล่างของรถเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้ค มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน เท่านั้น รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆหรูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ หรือว่าระบบเตือนมุมอับสายตาตรงกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นแบบโครเมียมติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเลยนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะ คันนี้กุญแจสำรองมีมาให้ครบสองดอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู OPTION ภายในของตัวรถกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้คุมโทนสีดำนะคะ OPTION จัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ครบเลยลูกค้า มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นสีเทาระบบ central lock กระจกปรับออโต้สี่บานนะคะ มี memory set ในส่วนของเบาะคนขับได้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับที่หนึ่งคนขับที่สองได้นะ ที่วางแก้วน้ำด้านข้างประตูก็มีมาให้นะคะ คันนี้ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบกันลื่นไถลก็มีมาให้ ระบบเตือนกันชนก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะเขามีระบบ Start Stop ด้วยนะคะลูกค้าระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะลูกค้า เลขไมล์คันนี้อยู่ประมาณแสนสองหมื่นกว่าโลนะคะ ลูกค้า ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการจับไมล์กอไมล์เลยนะคะ ลูกค้าไมล์แสนสองหมื่นโลนะสองหมื่นอ่าเดี๋ยวมาดูกัน อยู่ประมาณแสนสองหมื่นเก้าพันโลอ่ะ คันนี้อ่าแสนสองหมื่นเก้าพันโลนะคะ แท็กนั้นหมายศูนย์โตโยต้ารอบถัดไปที่แสนสามหมื่นโลนะลูกค้าสามารถเข้าเช็คระยะศูนย์ต่อได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ OPTION ให้มาครบแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ Android นะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้กล้องถอยก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์ออโต้นะคะ ปรับอุณหภูมิแยกด้านซ้ายด้านขวานะ wireless charge นะคะ ที่วาง wireless charge มีมาให้พร้อมเลยเกียร์ออโต้เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดีไซน์ลายไม้เพิ่มความหรูหรามาให้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยกระจกมองหลังก็ปรับแสงออโต้นะคะ ลูกค้า OPTION ล้นๆเลยลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อนที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เหลือเพียง เจ็ดแส สี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็อย่าลืมเรื่องแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ที่เพชรยนต์เท่านั้นนะลูกค้าผ่อน เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าปกติเนี่ย เจ็ด ปีเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเก้า ตอนนี้เหลือ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็คุ้มนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ เบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆเลย หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยคันนี้เดี๋ยวล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี ยี่สิบ นะคะ รถเก๋งพรีเมียมคาร์นะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าสภาพสวยๆเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะนะคะ อ่า ด้านหลังเนี่ยตรงกลางดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ มีม่านบังแดดด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะ แล้วก็ม่านบังแดดด้านข้างนะคะ ลูกค้าด้านหลังเนี่ยก็คือปรับขึ้นปรับลงเอาเองได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานหมดสัญญาเช่านะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิมก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้อีก สี่ จุดนะ กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย หนึ่งขอไข่ทอทง เจ็ดสี่สี่เก้า กรุงเทพมหานครนะคะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะ ส่วนกระจกด้านหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้บอดี้กว้างๆ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ฝากระโปรงด้านหลังก็เดิมจากโรงงานเช่นกันนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเปิดให้ดูหัวน็อตนะคันนี้ หัวน็อต ด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยลูกค้าไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะ ตัวซีลเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีรอยย่นหรือว่ารอยซ่อมนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยการันตีให้เลย เดิมทั้งคันนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีแน่นอนถ้าตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ ลูกค้าตัวคานด้านในนะคะ ตรงๆเลย คานไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตด้านหลังเนี่ยมีเห็นชัดเจนเลยลูกค้า แล้วก็บอดี้ด้านล่างของรถคันนี้นะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ เรื่องโครงสร้างเราการันตีให้เลยนะ แล้วก็ทางเรานะคะ ยังมีในส่วนของบริการตรวจเช็คสภาพรถให้อีก สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพรถให้ เรามีใบเซอร์ออกการันตีให้นะ ลูกค้าได้รถโครงสร้างเดิมๆทั้งคัน ยังไงก็คุ้มนะคะ ลูกค้าประหยัดเงินจากป้ายแดงไปได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แถมตอนนี้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แค่เดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอนลูกค้าใช้งานได้ยาวๆนะ แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันโตโยต้าของเขาเนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ เครื่องยนต์ไม่ค่อยมีปัญหานะ เรามี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ ภายในสวยๆไม่มีช้ำเลยนะคะ OPTION ล้นๆเลยนะนี่สวยมากลูกค้าหรูหราระดับพรีเมียมเลยนะ เป็นรถเก๋ง premium car เลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกมีเห็นชัดเจนนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นเด่นชัดนะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลย แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆหรูๆระดับผู้บริหารใช้งานแบบนี้ไปใช้นะคะ ก็รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ อีกอย่างหนึ่งคันนี้มีกล้องบันทึกหน้าติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะคะ เขาติดเพิ่มมาให้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าสเปคเดิมโรงงานเนี่ยไม่มีนะ แต่คันนี้เขาติดกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยนะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดสี่สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดระเยิ้มนะคะ ลูกค้า พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนเดิมๆจากโรงงานมีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็หัวน็อตตรงแก้มด้านในเนี่ยสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ คานตรงๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไฟหน้าเดิมจากโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใช้งานได้ยาวๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ด้านในอีกหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์คำเตือนติดครบเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนแล้วก็ตัวซีลตรงๆ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยซ่อมนะ ลูกค้าการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ Camry สองจุดศูนย์ จี ปี ยี่สิบ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ OPTION ครบนะคะ ลูกค้า ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มให้เรียบร้อยแล้ว ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง เจ็ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน แล้วก็ยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ผ่อน เจ็ด ปีเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปีดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าปกตินะคะ เจ็ด ปีเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ดเก้า ค่ะลูกค้า คุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์โทรมา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน รับรองว่าได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ